สวัสดีครับพี่ๆนานาที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับผมโลโซฟิชชิ่งนะครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้ออกหมายตกปลานะครับ วันนี้ ติดทำงานช่วงนี้ เลยไม่ได้ออกหมาย แต่วันนี้ก็จะ มาทำตะกร้อตกปลาเพื่อทำสำรองไว้ไปตกปลาใน อี พี ต่อไปนะครับ ก็อุปกรณ์ของผมก็จะเป็นการ ดี ไอ วาย จากไม้แขวนผ้านะ <laughs> เอาไม้แขวนผ้าของแม่แม่บ้านมาใช้วันนี้ นะครับ จะเป็นรูปร่างยังไงหรือหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาทำกัน และอุปกรณ์ของเราในวันนี้ที่จะมาทำตะกร้อตกปลาหน้าดินก็จะมีหนึ่งนะครับ มีดคัตเตอร์นะฮะที่เอาไว้สำหรับตัด สอง ไม้แขวนผ้าที่จะมา ดี ไอ วาย ทำตะกร้อตกปลานะฮะ สาม ครีมตัดลวดนะฮะ จะเป็นแบบ ปากจิ้งจกอันใหญ่แล้วก็อันเล็กนะครับ เอาไว้ทำเป็นห่วง อีกหนึ่งไว้ตัด นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น พิมพ์ที่จะไว้ขดตะกร้อนะจะเป็นท่อ พี วี ซี ก็ได้นะครับ ของผมนี่เป็นไม้ไผ่นะ เพราะว่าแถวบ้าน มีไม้ไผ่ แล้วดูแข็งแรงกว่าก็เลย ใช้ไม้ไผ่นะฮะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ทำตะกร้อลูกเล็ก ไว้ตรงหน้าดิน ถ้าแถวบ้านนะนะ ท่านใดมีก็ลองใช้ได้นะฮะ ผมว่าโอเคดีแข็งแรงด้วย ท่อ พี วี ซี มัน ปากมันตรงนี้ครับ มันบิดง่าย แต่ใช้ไม้ไผ่นี่แข็งแรง ลองดูเยี่ยม ครับ แล้วขั้นตอนแรกในการทำนะครับ เราก็จะเอาไม้แขวนผ้านี่มาบิด ออกให้มันตรงก่อนนะครับ ตัดให้ตรงเลยนะครับ ครับเมื่อเรายืดเป็นเส้นตรงๆแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการตัด ส่วนปลายออกที่มันเป็นบิดบิดเบี้ยวๆเนี่ยเพราะมันทำยากเราก็ตัดออกไปแล้วมันเป็นเส้นตรงๆนะ ด้านนี้ก็ตัดก็ได้หรือนะบางท่านจะดัดให้มันตรงก็ได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจตัดออกไปเลย ให้เป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะ ครับเราก็จะได้เป็น ลวดเส้นตรง อย่างเดียวเลยนะครับ จากนั้น ผมก็จะ ทำการเอาคัตเตอร์นะฮะ มาตัดพลาสติก ส่วนปลายออกประมาณ ข้อนิ้วหนึ่งก็ได้ครับ เพื่อทำเป็นห่วง หรือนานาท่านใดที่จะไม่ตัดออกก็ได้นะผมว่าแต่ผม ว่ามัน มันดูเทอะทะไปหน่อย แต่ก็อยากได้สีสันนะจาก ของพลาสติกที่หุ้ม ลวดไว้นะ อ่านี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า จากนั้นผมก็จะขดเป็นห่วงนะ ขดเป็นห่วงนี้เลย พอขดแล้วก็จะได้ห่วงประมาณนี้ จากนั้นก็บิด บิดเลยนี่ ถึงกับต้องกัดฟันนะแน่นจริงๆเลย พอเราบิดเราก็ดัดให้มันตรงนิดหน่อยให้มันตรงพอ ขึ้นรูป ต่อไปนะครับ อ่า เราก็จะได้เป็น ปลายห่วง ปลายห่วงของตะกร้อนะ จากนั้นเราก็ มาวัดข้างล่างว่าเราอยากจะได้ตะกร้อขนาดเท่าไหร่ ถ้าอยากได้ลูกใหญ่ก็ขยับลงมาหน่อย แต่ผมทำลูกเล็กนะประมาณนี้พอ จากนั้นผมก็จะเอาคัตเตอร์ มาตัด พลาสติกตรงที่จะทำเป็นห่วงข้างล่างนะครับ ครับก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปเลยนะ เราก็จะ บิดตรงก้นให้เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ โอ้ดูเทอะทะไป <laughs> นิดนึงนะครับ คือลวดมันยาวมากไม่ได้ตัดออกในตอนแรกนะครับ อ่า หรือว่าถ้าพลาสติกตรงนี้ มัน สั้นเกินไปเราก็ตัดเพิ่มได้ เพราะว่าเราจะ ขดเป็นอีกรอบหนึ่งนะ ครับ ทีนี้ก็เอาออกแล้ว เราไปทำขั้นตอนต่อไปเลย จาก จากนั้นเราก็ บิด ตรงมุมห่วงนี้รอบหนึ่งนะครับ ครับ พอบิดได้รอบหนึ่งก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่ เห็นไหม เห็นอยู่นะครับ จากนั้นเราก็จะ ทำการตัด เพื่อที่เราจะทำเป็น ขดรอบนะครับ จะตัดประมาณนี้นะครับ ยาวประมาณ คืบหนึ่ง นี่นะครับ เพราะเราทำตะกร้อลูกไม่ใหญ่ก็ทำประมาณคืบหนึ่งก็ได้ หรือตัดเผื่อๆไว้ก็ได้นะครับ ผมก็จะเผื่อเผื่อไว้ประมาณ นิดๆนะครับ แล้วก็โอ้กระเด็นไปเลยทีเดียวนะ อ่า มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะตัด ส่วนปลายไว้ เพื่อที่จะ มัด ตอนสุดท้ายนะครับ อ่า เราก็ตัดส่วนปลายออกให้มันเหลือประมาณนี้พอ จากนั้นเราก็เอาพิมพ์ ขดตะกร้อที่เรา เตรียมไว้ในตอนแรกนะครับ มาเพื่อที่จะขด เข้าไปใน ช่องพอดีเลยนะครับ จากนั้นเราทำการหมุน หมุนรอบเลยนะครับ ตามแบบ ที่ เราได้ทำไว้มาตั้งแต่แรกเลย ตะกร้อลูกเล็กลูกใหญ่ขึ้นอยู่กับพิมพ์ด้วยนะครับ ว่า เราจะ ทำเป็นขดเล็กขดใหญ่นะครับ อ่า ขดแล้วมันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้ครีม ดึงออกมาเลย อ่า นี่เริ่มเริ่มเป็น รูปร่างนิดนึง นะครับ ครับแล้ว พอเราได้แบบนี้เราก็ใช้ครีมยืดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ หรือจะใช้มือก็ได้ถ้าถ้าลวดไม่แข็งมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งไม้แขวนผ้านี้ไม่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่พอใช้มือได้นิดหน่อยครับ จากนั้นเราก็ขดให้มันเข้ารูป นิดนึง ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็ทำตรงปลายตรงนี้งอเข้ามานะครับ เพื่อที่จะใช้พันไม่ให้มันหลุดนะครับ อ่า เราก็จะขดให้มันหน้าตาแบบนี้ อ่า จากนั้นเราก็ดึงดึงขึ้นมา ให้เท่ากับ ส่วนหัว ที่เราทำไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ ดึงขึ้นมาให้มันพอดีนะครับ ดึงขึ้นมาให้พอดี อ่าผมจะทำไปช้าๆเราก็จะบิด ทำการบิดลวด อื้อหือแข็งมากเลย บิด บิดให้ แบบให้มันแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ครีมที่สองที่มันดูตัวใหญ่กว่าในการกดนะครับ โอ้แข็งมากเลย ใครบอกไม่แข็ง ต้องระวังมือด้วยนะครับ อาจเกิดอุบัติเหตุจาก อุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้ได้นะครับ นี่นะครับ เราเก็บ เศษลวดด้านบนหมุนตะกร้อก็ยังดูเบี้ยวๆเลยนะ จากนั้นเราก็จะมาปรับ ให้มันดูขนาดเหมาะที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็ทำการหมุน หมุนไปเลยนะครับ ใช้ครีมดัดมั่ง อาจดูยุ่งยากนะครับแต่ทำทำออกมาแล้วก็ก็โอเคสวยดี เราก็ทำการดัดหมุนปรับแต่งไปเรื่อยๆ อ่าโอเคครับ เสร็จแล้วมันก็จะออกหน้าตา หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ พอใช้งานได้นะครับ แล้วก็ดูเป็นสีๆด้วย ดีต่อใจนะ ท่านนานาท่านใดชอบนะ อาจจะดูลูกใหญ่ไปนะตาม ที่เราจะปรับแต่งนะครับ ว่าเราจะทำลูกเล็กลูกใหญ่ ก็พอใช้งานได้ครับ เวลาไปเจอ หมายที่แบบตอเยอะๆ ที่แบบ คิดไว้แล้วว่าต้องเสียตะกร้อแน่นอนก็ แบบบางทีไม่มีเวลาออกไปซื้อลวด ตามท้องตลาดเงี้ยครับ ฉุกเฉินนะครับ ไม้แขวนผ้าของผบ.ใช้ก่อน ยืมเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ ลวดเส้นหนึ่งก็ได้ประมาณ สามถึงสี่ ลูกอยู่นะครับ ตามขนาดเล็กขนาดใหญ่ ถ้าทำลูกเล็กก็ได้ประมาณสี่ลูกอยู่นะครับ ที่ผมทำมา ครับ หรือ นะนะท่านใดที่ บอกโอ้ไม่ชอบแบบสี ถ้าลอกออกนะครับ ลอกออก พอมาทำก็จะได้ลูกขนาดนี้นะครับ นี่คือ นี่คือ ลวดที่ลอกออก จาก ไม้แขวนผ้านะครับ ที่เอาพลาสติกมันออกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นลูกใสๆแบบนี้เหมือนกับตะกร้อทั่วไปนะครับ ก็ ใช้งานได้โอเค ค่อนข้างโอเค แข็งแรงเหมือนกันครับ แต่ วันนี้ก็ ทำแบบเผื่อน้าๆสนใจที่จะใช้แบบ เป็นสีแบบนี้ด้วยนะครับ ก็โอเค เผื่อนะท่านใดชอบนะครับ นี่ก็คือ ตะกร้อที่ขดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พอเป็นตะกร้อสำรอง ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ตะกร้อวิ่งนะครับ ที่ขดเป็นเกลียวไม่มีไส้นะครับ อันนี้ก็คือ ที่เอาพลาสติก ของไม้แขวนผ้าออกก็จะเป็นลวดเพียวๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ดูไม่สวยงาม เท่าที่ควร แต่ก็ใช้งานได้จริงครับ ขาดไปไม่เสียดาย ขาดบ่อยก็ไม่ดี นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบบมีสีสัน ดู จิตจัด เผื่อปลาชอบแบบมีสีสันนะครับ ครับวันนี้ผมก็ มี วิธีทริคแนะนำในการทำตะกร้อที่แบบ ไม่เหมือนใคร มาฝากนะๆแค่นี้นะครับ ไว้ผมไปตกปลาหรือออกทริปออกหมายที่ไหนก็ ติดตามกันใน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ไม่ได้ไปตกปลาก็ถ้านะๆที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ โลโซฟิชชิ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับ